Bananas in Pyjamas ควงแขนกันลงบันได เดินคู่กันมองไม่ทัน ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มาเธอดูว่าคู่หูกล้วยหอมลงมาทำไม นัดมาเจอเพื่อนซีไล่จับพวกนี้สนุกกันใหญ่
กล้วยหอมจอมซนตอนได้เวลาปาร์ตี้แล้ว
สดชื่นจังเลยนะบีหนึ่ง
อืม ได้พักผ่อนและสูดอากาศสดชื่น
ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชายหาด
คลิกไปรอบๆสิ มีเรื่องสนุกเยอะเลย
อืม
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 ฮ่า
ดื่มน้ำเหรอเป็นความคิดที่ดีนะ ขอบคุณมากนะ
อืม ให้ฉันดื่มน้ำด้วยเหรอเธอใจดีจังเลย อ่า สดชื่นจังขอบคุณนะ ฮ่า
ดำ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  นี่แหละที่ฉันเรียกว่าลูกบอลเด้งดึง
โอ้ โอ้ ลูกบอลนี่เด้งดึงดีจังนะบีสอง
เด้งดึงมากๆเลยล่ะบีหนึ่ง
อืม
อ๋อยดูลูกบอลที่น่าสงสารนั่นสิ
โอ้ ดีขึ้นมากเลยล่ะ นี่แหละที่ฉันเรียกว่าลูกบอลเด้งดึง
โอ้ โอ้ ลูกบอลนี่เด้งดึงดีจังนะบีสอง
เด้งดึงมากๆเลยล่ะบีหนึ่ง
ฮ่า
อ๋อยดูลูกบอลที่น่าสงสารนั่นสิ โอ้ ดีขึ้นมากเลยล่ะ
โอ้ โอ้โห โอ้
นายได้ยินอะไรนั่นไหมบีหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกนะบีสองนอกจากวงดนตรีหนูโชว์เดียว
นอกจากวงดนตรีหนูโชว์เดียว
โอ้โห โอ้
ว้า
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 อืม อ้าวดื่ม
เออ ไม่เป็นไรหรอกบีหนึ่ง
เป็นความคิดที่ดีนะบีสอง ขอบคุณมากๆเลยเนาะ มาเถอะบีสองมาร้องเพลงกัน
ดูสิทะเล แสนสวยงามตา
คลื่นน้อยไหลซัดไปมา ตั้งท่ารอเธออยู่
เราสนุกกันทั้งวันทุกๆคนดูชื่นบาน โอ้ มาสิมาสนุกกัน
เย้
อืม
อืม
มาเถอะบีสองมาร้องเพลงกัน
ดูสิทะเล แสนสวยงามตา
คลื่นน้อยไหลซัดไปมา ตั้งท่ารอเธออยู่
เราสนุกกันทั้งวันทุกๆคนดูชื่นบาน โอ้ มาสิมาสนุกกัน
เย้
อืม
ลาลาลา ฉันชอบเต้นรำ ขยับแขนฉันสิ และดูฉันเต้นรำ โอ้ มาเต้นกันอีกนะ ขยับเมาส์และทำให้ฉันเต้นรำสิ เธอทำให้ฉันเต้นยูฮู
ฮ่า โอ้ ว้า โอ้ ว้า อืม อืม โอ้ ฮ่า
นี่แหละที่ฉันเรียกว่าลูกบอลเด้งดึง
อืม
ดื่มน้ำอีกเหรอ ฉันว่าก็ดีนะ ขอบคุณอีกครั้งนะ
ให้ฉันดื่มอีกด้วยเหรอ อืม ได้เลยละ สดชื่นมากเลยละ ขอบคุณนะ โอ้โอ้โอ้ลูกบอลนี่เด้งดึงดีจังนะบีสอง
เด้งดึงมากๆเลยล่ะบีหนึ่ง
อืม โอ้โห อ้าวดื่ม
เออ ไม่เป็นไรหรอกบีหนึ่ง
เป็นความคิดที่ดีนะบีสอง ขอบคุณมากๆเลยเนาะ
อืม
อ๋อยดูลูกบอลที่น่าสงสารนั่นสิ โอ้ดีขึ้นมากเลยล่ะ นี่แหละที่ฉันเรียกว่าลูกบอลเด้งดึง
โอ้โอ้โอ้ลูกบอลนี่เด้งดึงดีจังนะบีสอง
เด้งดึงมากๆเลยล่ะบีหนึ่ง
อืม โอ้
ว้า
โอ้
ว้า
ลาลาลา โอ้ มาเต้นกันอีกนะ ลาลาลา โอ้ มาเต้นกันอีกนะ
อืม อืม
อืม ดำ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 
มาเถอะบีสองมาร้องเพลงกัน
ดูสิทะเล แสนสวยงามตา
คลื่นน้อยลอยซัดไปมา ตั้งท่ารอเธออยู่
เราสนุกกันทั้งวันทุกทุกคนดูชื่นบานโอ้มาสิมาสนุกกัน
เย้
มาเถอะบีสองมาร้องเพลงกัน
ดูสิทะเล แสนสวยงามตา คลื่นน้อยลอยซัดไปมา ตั้งท่ารอเธออยู่ เราสนุกกันทั้งวันทุกทุกคนดูชื่นบานโอ้ มาสิมาสนุกกัน
เย้
อืม ดื่มน้ำอีกเหรอฉันว่าก็ดีนะ ขอบคุณอีกครั้งนะ
อืม ให้ฉันดื่มอีกด้วยเหรออืมได้เลยละ สดชื่นมากเลยละขอบคุณนะ อ้าวดื่ม
เออ ไม่เป็นไรหรอกบีหนึ่ง
เป็นความคิดที่ดีนะบีสอง ขอบคุณมากๆเลยเนาะ
อ๋อยดูลูกบอลที่น่าสงสารนั่นสิ โอ้ดีขึ้นมากเลยล่ะ นี่แหละที่ฉันเรียกว่าลูกบอลเด้งดึง
อืม
อืม
โอ้โอ้โอ้ลูกบอลนี่เด้งดึงดีจังนะบีสอง
เด้งดึงมากๆเลยล่ะบีหนึ่ง นายได้ยินอะไรนั่นไหมบีหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกนะบีสองนอกจากวงดนตรีหนูโชว์เดียว อืม มาเถอะบีสองมาร้องเพลงกัน
ดูสิทะเล แสนสวยงามตา
คลื่นน้อยไหลซัดไปมา ตั้งท่ารอเธออยู่
เราสนุกกันทั้งวันทุกๆคนดูชื่นบาน โอ้ มาสิมาสนุกกัน
เย้
ขอบคุณที่มางานปาร์ตี้ของเรานะ
แล้วมาเล่นอีกนะ
และคราวหน้าเธออาจจะไปที่ชายหาด
ที่สวนสาธารณะและที่บ้านของหมีเท็ดดี้
แล้วก็ที่ร้านข้างหนูด้วย ไปก่อนแล้วนะ